รายการพอดแคสต์ Supersub Thailand นะวันนี้อยู่ผมตีบางพลีนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวนะ Thailand Amateur League กับทีมกาฬสินธุ์โซโรพอต เอฟ ซี นะตอนนี้เราอยู่ในสายกับคุณพิทักษ์ภูกองชัยนะผู้ถือลิขสิทธิ์ของสโมสรนะครับสวัสดีครับพี่พิทักษ์
ครับ สวัสดีครับผม
ครับอ่ะกาฬสินธุ์โซโรพอตครับยังไงบ้างกับ Thailand Amateur League ในซีซั่นนี้ที่ฝ่ายจัดล่าสุดก็ออกมาประกาศเปิดรับสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เวลาดูแล้วกระชั้นชิดมากๆเลยตรงนี้ฮะ พี่พิทักษ์มีแนวทางกับ Thailand Amateur League ในซีซั่นนี้ยังไง
อ๋อปีนี้เราก็ส่งเหมือนเดิมครับ เพราะว่ายังไงเราก็ต้อง เอ่อลุ้นให้กาฬสินธุ์เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นฟุตบอลอาชีพนะครับ ทีนี้เนี่ยเอ่อด้วยระยะเวลามันค่อนข้างกระชั้นชิด
ครับ
อ่าเอ่อนักฟุตบอลในสังกัดเราก็มีอยู่แล้วนะครับก็เราก็คงจะใช้ส่วนผสมของ
ครับ
เอ่อตัวทีมที่เรามีอยู่แล้วก็คือเอ่อชุดช้าง เอฟ เอ คัพที่เจอกับชลบุรี เอฟ ซี
ครับ
ครับผสมกับ ชุดภูพานครับ นะครับ
อืม
ครับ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 ตรงนี้เราก็เดี๋ยวสักช่วง หลังวันที่สิบเป็นต้นไปเราก็เรียกนักเตะมาแล้วก็เริ่มซ้อมแล้วก็อุ่นเครื่องกันแล้วครับ
ครับส่วนใหญ่นี่น้องๆในทีมนี่จะเป็นตัวท้องถิ่นเลยไหมฮะ
เอ่อเขาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น นักฟุตบอลในท้องถิ่นครับเป็นเป็นเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์ส่วนใหญ่
อืม
ครับแต่ว่าบางคนก็เคยเล่นบอลอาชีพมาแล้วแต่ว่าแต่ว่าอาจจะทิ้งระยะห่างไป
อาชีพมาบ้าง
ปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็รักษาสภาพร่างกายกันอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ครับ
น้องๆนักเตะนะครับเขาก็เล่นให้กับสโมสรที่ผ่านมานะมันก็จะมีช้าง เอฟ เอ คัพภูพานคัพ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแมตช์แมตช์ที่เราลงแข่งขันให้กับ กับกับทางจังหวัดกับทางสโมสร
ครับ
นะครับ
ก็ถือว่ามีประสบการณ์กันมาบ้างแล้วล่ะอ่ะในส่วนของเฮดโค้ชล่ะครับวางตัวใครไว้
ครับผม เอ่อใช่ครับ เอ่อในส่วนของ H Code เนี่ยเรายังไม่ได้วางตัวครับเรายังไม่ได้วางตัว
อืมก็แสดงว่าอาจจะมีการเปิดตัว
แต่ว่าคงอีกไม่นานคงอีกไม่นานคงอีกไม่นาน
ครับ
ใช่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 คงอีกไม่นานนะเพราะว่านักเตะเรา เราน่าจะพร้อมอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าต้องการ H Coach ที่จะเข้ามา ดูเรื่องของการฝึกซ้อมแล้วก็การอุ่นเครื่อง นะครับแผนการเล่นแค่นั้นเองตอนนี้เราก็กำลังเล็งๆอยู่ครับแต่ว่ายังยังยังไม่ได้สรุปว่าเป็นใคร
ครับ
ครับ
ครับ อ่าสุดท้ายครับ พี่พิทักษ์ในฐานะที่กาฬสินธุ์เองตอนนี้ก็เหมือนว่าไม่มีสโมสรในลีกอาชีพอยู่เลยเนาะอ่าตรงนี้กาฬสินธุ์โซโรพอตฮะเป็นหนึ่งในตัวแทนของทีมจังหวัดที่
ครับผม
หวังที่จะเลื่อนชั้นขึ้นไปฮะอยากจะฝากอะไรไปยังแฟนคลับบ้างไหมฮะ
ก็ให้แฟนคลับนะครับติดตามชมแล้วก็ติดตามเชียร์เพราะว่า กาฬสินธุ์เนี่ยเคย เป็นทีมหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ในอีสานแต่ก่อนแต่ว่าเราเราพลาดตกชั้นไปตอนนี้ทำให้ มันมันเป็นสุญญากาศอยู่ในเรื่องของฟุตบอลอาชีพนะครับแต่ว่าที่มันผ่านมาเนี่ยสโมสรได้ลงสนามก็จะมีแฟนคลับ เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวภูพานครับเองที่เราไปนะครับ
ครับ
ต้องขอขอบคุณอย่าง อุลต้ากาฬสินธุ์นะครับที่เป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นมาก
อืม
นะครับแล้วก็แฟนๆที่ เข้ามาชมแบบช้างเอฟเอคัพกับชลบุรีนี่ก็เรียกว่า เกือบเต็มพิกัดของสนามนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอฝากนะครับส่งแรงใจแรงเชียร์นะครับเรา ไม่ได้ทำเพื่อ ส่วนตัวนะครับเราทำเพื่อส่วนรวมเพื่อสักวันหนึ่งเนี่ยกาฬสินธุ์จะได้มีทีมขึ้นมาเล่น
อืม
T3 ครับผม
อ่าโอเคอ่ะก็นี่ก็ถือว่าเป็นอัปเดตในเบื้องต้นของทีมกาฬสินธุ์โซโรพอร์ต เอฟ ซี ในการลุยศึก Thailand Amateur League ซีซั่นนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่พิทักษ์ภูกองชัยด้วยนะผู้ถือลิขสิทธิ์ของสโมสรที่มาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมเร็วๆนี้เราน่าจะได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่พิทักษ์ครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับผม
ครับ ขอบพระคุณมากครับพี่พิทักษ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ